ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับวันนี้พาพี่น้องมาให้อาหารกบนะครับ พี่น้อง การเลี้ยงกบ นะครับ ในน้ำลึกนะครับ สามารถเลี้ยงได้นะครับ หากว่า ใช้ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำลึกประมาณสี่เมตรนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเลี้ยงกบได้นะครับ โตเร็วมากนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ นี่นะครับ พี่น้องดูได้นะครับ ก็วิธีการเลี้ยงนะครับ เราก็เอากระชังน้ำนะครับ แล้วก็ ใช้โฟมหรือใช้แผ่น กระดานนะครับ ให้มันลอยน้ำ แล้วกบก็สามารถที่จะอยู่บนบกครึ่งบกครึ่งน้ำได้นะครับ นอกจากนี้กบเราก็จะสะอาดด้วยนะครับ ไม่มีกลิ่น นะครับ แล้วก็เลี้ยงกบ ปลาก็ได้กินด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารกบให้พี่น้องดูนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ สี่ร้อยตัวนะครับอยู่นี้ กบอารมณ์ดีมากนะครับ เนื่องจากว่าน้ำไม่มีกลิ่น นะครับ แล้วก็ อยู่ในน้ำที่สะอาด นะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นอาหารปลาได้นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ เวลาให้อาหารกบแล้ว ปลาก็มากินด้วยนะครับ อาหารที่เล็ดลอดออกมา นี่แหละครับ เลี้ยงกบได้ปลา นี่แหละครับได้ทั้งปลาได้ทั้งกบ นะครับ นี่แหละครับให้พี่น้องดูกบกินอาหารสดๆเลยนะครับนี่ กินอิ่มแล้วก็ ขึ้นมาอยู่บน กระดานแผ่นนะครับที่ลอยน้ำ ให้อาหารลักษณะนี้นะครับอาว่ากบมันกินอิ่มหรืออาหารเหลือก็เป็นอาหารปลาต่อนะครับ เพราะว่าปลาอยู่ข้างล่าง นะครับเราใช้บ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ แล้วใช้กระชังเลี้ยงปลานะครับเอามาเลี้ยงกบ นี่แหละครับพี่น้องดูได้ง่ายๆนะครับ ผมเอามาปล่อยสี่ร้อยตัวนะครับไม่มีตายเลยนะครับ แล้วก็ดูกบแล้วก็อารมณ์ดี นะครับไม่เครียดนะครับดูได้นะครับหามาเลี้ยงลักษณะนี้ เลี้ยงแบบนี้ไม่เครียดนะครับพี่น้อง แล้วก็ได้ปลามากินด้วยนะครับ นี่แหละครับเป็นปลากินพืช ก็เป็นปลานิลปลาตะเพียน ปลายี่สบนะครับปลากินพืชทุกชนิดนะครับเราเอามาปล่อย สามพัน ตัว นะครับ แล้วก็พี่น้องก็ดูกบนะครับ ก็สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ บางคนบอกว่า น้ำในสระ ไม่สามารถเลี้ยงกบได้นะครับอันนี้ผมก็เลยเลี้ยงให้ดูนะครับเลี้ยงในน้ำลึกเลย นะครับลึกสี่เมตร ก็สามารถเลี้ยงกบได้นะครับพี่น้อง จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ